รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจในการเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นถึงการได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดเนินสะอาด ตำบลท่าตาล อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ช่วงเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เป็นวัดที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพิษณุโลก ท่านสามารถแวะกราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่พระพุทธชินราช แล้วเดินทางต่อมาที่วัดซึ่งก็อยู่ไม่ไกลมากนักการเดินทางสะดวก มีป้ายบอกตลอดเส้นทาง และมีสถานที่จอดรถอย่างเพียงพอ ขณะนี้ทางวัดนำโดยพระอธิการพิศิษฐจิตตทัตโท เจ้าอาวาสวัดเนินสะอาด คณะกรรมการวัด พร้อมด้วยชาวบ้านตำบลท่าตาล ได้ช่วยกันจัดเตรียมความพร้อม ในการจัดงานอย่างสวยงามตระการตา พร้อมที่จะต้อนรับศรัทธาสาธุชนและผู้แสวงบุญที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญ ซึ่งนอกจากจะได้ทำบุญปิดทองลูกนิมิตและกองบุญต่างๆแล้ว ท่านยังจะได้ชมอุโบสถและภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม กราบนมัสการขอพรพระประธานในอุโบสถ ขอพรท้าวเวสสุวรรณเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการส่องธรรม กับผมนายเจริญเกียรติคุณรัตนมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนของทางวัด เนินสะอาดคือพระอธิการพิศิษฐ หรือพระครูตุ๋ยเจ้าอาวาสวัดเนินสะอาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ทางวัด เนินสะอาดเหล่านั้น เดิมทีนั้นเป็นสำนักสงฆ์ โดยท่านพระโดยท่านพระอธิการพิศิษฐหรือพระครูตุ๋ยนั้นได้ดำเนินการสร้างวัดขึ้นมาเรื่อยๆดำเนินการขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นวัดทุกวันนี้ ได้รับอนุญาตเรียบร้อยถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ผู้คนเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาคือ พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ทุกคนต้องกราบไหว้ทุกวัน นะครับ พูดถึงการว่าการสร้างพระอุโบสถรายละเอียดนั้นพระอุโบสถนี้ซึ่งพระอธิการพิศิษฐหรือพระครูตุ๋ยนั้นได้ดำเนินการก่อสร้างเรื่อยมาร่วมกับ ชาวบ้านเนินสะอาด และใกล้เคียง โดยมีผู้ใหญ่อภิสิทธิ์บุญช่วย ร่วมด้วยช่วยกันขึ้นมาจนถึงผู้ใหญ่ปัจจุบันคือผู้ใหญ่สุพจน์จวนสูงเนิน ดำเนินการก่อสร้างมาจนถึงทุกวันนี้ เริ่มดำเนินการปิดทองฝังลูกนิมิตหรือ การจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนั่นเอง ซึ่งงานนั้นดำเนินการกำหนดงานนั้นจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ ถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ส่วนด้านการศรัทธาที่มีต่อวัดที่มีการดำเนินการนั้น ชาวบ้านทุกคน ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยตัวแทนวัด คณะกรรมการ และมวลชนทั้งหลายถ้ามีศรัทธาต่อพุทธศาสนาอยู่แล้ว และต่อพระท่านในการอภิสิทธิ์หรือพระโคตุอยู่แล้วท่านก็มาช่วยกันทุกวันนี้ครับมาช่วยกันตลอดเป็นเดือนละก่อนจะร่วมงานเสร็จ ศรัทธาในพุทธศาสนาวัดนี้เป็นวัดที่เริ่มดำเนินการมีโบสถ์เป็นครั้งแรก แล้วก็เริ่มการสร้างมาแล้วหลายห้าปีสิบเกือบสิบปีด้วยกัน ดำเนินการสร้างมาแล้ววันนี้ได้ทำการพิธีผูกราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต เป็นสิ่งที่ยินดียิ่งนักของประชาชนของมวลชนชาวบ้านยิ่งนักซึ่งการเดินทางมาวัดนั้นเดินทางมาได้ทั้งทั้งทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก การเข้ามานั้นก็มีป้ายทางบอกมาเรื่อยๆนะครับมาตั้งแต่สนามบินจาก วัดหลวงพ่อใหญ่มาสนามบินเข้าตัวเมืองมาเรียบร้อยแล้วจะมีป้ายบอกทางมาถึงวัดเนินสะอาด ตลอดเส้นทาง อันนี้ทางเราก็อยากจะเชิญชวนให้ สาธุชน หรือประชาชนทั่วไปที่ศรัทธาในพุทธศาสนา ให้มาช่วยดำเนินการปิดทองฝังลูกนิมิต ให้เพิ่มประโยชน์แก่ ตัวท่านเองและครอบครัวท่านเพื่อความสุขและความเจริญ ของครอบครัวท่านตลอดไป ขอบคุณครับ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญใหญ่เทศกาลตรุษจีน เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดเนินสะอาด ตำบลท่าตาล อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก เริ่มงานวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีมหาพุทธาภิเษก เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเปิดงาน สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ตัดหวายลูกนิมิต ผ้าป่าสามัคคี มีดตัดหวาย และอื่นๆได้ที่ พระอธิการพิศิษฐ จิตตทัตโท เจ้าอาวาสวัดเนินสะอาด โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมรับชมเราได้ผ่านช่องทางที่เราขึ้นไว้นะคะและเป็นกำลังใจให้ทีมงานและพวกเราทุกคนแบบนี้ตลอดไปขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ